ในที่สุดหลังจากที่เราติดเกาะนี้มาเป็นระยะเวลานาน เราก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พวกเราต้องสามัคคีกันนะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเราก็จะพายไปเรื่อยๆเลยแบบนี้ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้คือเกม Row Row a Boat into a Better Life นะครับ ก็คือเราต้องพายเรือเนี่ยไปที่ชีวิตที่ดีกว่านี้ โอ้โห นี่แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
ผมว่านะ
ขนาดนี้อะไม่รู้เหมือนกันแต่เราต้องดูก่อน
ถ้าเกิดคนดูอยากเห็นพวกเราหัวร้อน กดไลค์กดติดตามมาด้วย
ใช่ถูกต้องนะครับเฮ้ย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 ค่อยๆพายก่อนค่อยๆพายก่อน
เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด
โอเค ถึง checkpoint แรกแล้ว
เย้
checkpoint reach
เราพักก่อนไหมหรือไปกันต่อ
ไปกันต่อเลยไป เราจะไม่เลิกหนีออกจากเกาะนรกนี้
เดี๋ยวผมจะพายฝั่งขวาเอง
อันนี้คือเกาะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ learn to turn
พายพายไปเรื่อยๆเลยพายไปเรื่อยๆเลย
อันนี้คือ map สอนเราเลี้ยวไปไป
ผมจะพายฝั่งขวาเองนะทุกคน
map สอนเลี้ยว map สอนเลี้ยวด่านสอนเลี้ยว
ซ้ายหรือขวา
ชืบพายเข้าไปเอ้ย
เดี๋ยวผมพายเดี๋ยวผมพายฝั่งขวา
drift drift
พายไปเรื่อยๆเลย
เอง
ชืบชืบชืบโอเค เฮ้ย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 เกือบเกือบเกือบเฮ้ยไปไปไปโอ้โห
ติดตามทุกคนเลย ไปไปไป
พายทายกลับหลังพายกลับหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคพายกับหลังดิ
ไปเอ้ย ไม่ใช่กลับหลังแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
เอ้ยเราจะกลับเรือแบบนี้ทำไม
ไม่ได้ไปทางนั้น
โอ้โหนึกว่าหันแล้วก็นึกว่าหันเรือกลับหลัง
โอ้โหเนาะ
ไปไปไปขึ้นต่อ
จะปวดหัว
เราจะไม่มีวัน ให้แพนี้ทำร้ายเราอย่างแน่นอนวู้ฮู้
ไปพายไปเรื่อยๆพายไปเรื่อย
พวกเราจะไม่ย่อท้อ
เราจะพายแบบไม่ย่อแท้
นี่ไงเราจะถึง checkpoint ต่อไปแล้ว
ชึบเฮ้ยนี่ไงแป๊บเดียวเรามาถึงเลเวลต่อไปเลยอะ
โอ้ต้องสามัคคีกันจริงๆนะเนี่ย
ชึบโอ้ยเฮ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 ้ยจะชนขอบห่วงยางแล้วชึบชึบชึบเฮ้ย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 ติดติดติดชึบชึบอึบอึบเย้ผมว่านะเราพักก่อนดีกว่า
เอ้ย เรียบร้อยเย้
จอดเทียบท่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายสนใจซื้อ boat ฟิฟิกจุ้ยไหมล่ะพอเวลาเรือนายคว่ำเนี่ย นายจะสามารถดื่มอันนี้และจะทำให้เรือนายกลับมาได้ด้วยนะ ซื้อได้แค่อันเดียวอันละเจ็ดสิบห้า Robux นะ
มีคนทิ้งพวกเราอ่ะ
ไปไปไปแล้วเราไปต่อกันเลยพี่ปอไม่มาแล้วเหรอ
โอ้
ๆพี่เป็นไกลรอข้างหน้ารีบมาเร็ว
สองคนเลย
โอเค
สองคนดีสองคนดีคือว่าอะไร
เฮ้ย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 กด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 อื
เอ้ยเร็วๆดิพายฝั่งซ้าย
อโอเค ไปไปไป
ผมพายฝั่งขวาเอง
เลี้ยวเลี้ยว
นี่หยุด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 
เลี้ยว
หยุดหยุด
นี่พายเป็นไหมเนี่ย โอเค ไปไปไปหุยเล่หุยหุยเล่หุย
เรือที่
หุยเล่หุยหุยเล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ต้องช้าๆหน่อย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 
เฮ้ยมันจะมากวนเรา
แล้วก็เข้าไปในท่อวิเศษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่าเราอย่าฆ่า
มันจะมากวน
เกิดอะไรขึ้นน่ะน้องปูน
มีคนฆ่าพวกเรา
เอาเรือสองคนดิเรือสองคนเอาเรือสองคน
ฆ่าฆ่ายังไงก่อน
มันเอามันเอาเจ็ตสกีมา
ไอคนนี้มัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนไปข้างหลัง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 กระโดดขึ้นมาเฮ้ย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 กระโดดขึ้นมาเฮ้ย
คนที่มา ตายแล้วเหรอ อ้าว เฮือ ว่ายฝั่งซ้ายเองนะนี้ฉัน
มามามา ครั้งนี้เราจะไม่พลาดมั้ง เฮ้ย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 หยุดก่อน
เดี๋ยวฉันพายฝั่งขวาเอง
ไม่เป็นไรช่วยกันพายเอาล่ะกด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 
กด
กด
ฟาดหัวฟาดหัวฟาดหัว
เฮ้ยเฮ้ยฟาดหัวฟาดหัว
เออเอาไม่ล่ะหาเรื่องเหรอ
เฮ้ยพอพอพอนี่เราเรากำลังแพ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากำลังเรากำลังพายเรือไปในชีวิตที่ดีกว่านี้นะอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันเลยเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยกลับไปก่อนกลับไปก่อนเฮ้ยคิมเรือไปไปไปโอ้ยเรือเราไอ้เอือ
ได้นั่นมันเรือใครน่ะ
โอเคพายเข้าไปเลยพายเข้าไป
พร้อมนะสามสองหนึ่ง
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อโอ้โหคว่ำเลย
ลุย ตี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 ทุกคน ที่ขวางอ่ะ
ไปไปไปพายท่อ ไปแล้วเฮ้ว
ว้าว checkpoint ไม่เช็ค
ฮึบ checkpoint ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
เบรกเบรก
เบร ก โอเคเรือเรากลับ เรือเรากลับด้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนทางนี้เราต้องช้าช้า คุณพายไปเดี๋ยวผมจะกดน้ำไว้มันจะได้ ช้าๆหน่อย
หุยเล่หุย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หันไป
ไอ้อย่าว่าไปฟังกูดิ
เออเออเออหยุดกันหยุดหยุดหยุด
พวกเราต้องแซงแซงเลยแซงเลยแซงแซงแซง
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเขาเป็นไกด์พวกเรานะ
จะแซงพี่เหรอจะแซงพี่เหรอ
เอ้ยอย่า เขาเป็นไกด์พวกเราโอ้โหข้างบนนั่นเป็น checkpoint แล้วเพราะฉะนั้น รีบไปกันเลย
สวย
สวย
ตามฉันมาเลย
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเข้า
อู้
checkpoint สักทีเนี่ย
เฮ้ย
จะพายยังไงดีเอ้ยอย่าพายกำลัง
ช้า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 
เราจะทำยังไงดีอะ
ช้าช้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
แล้วพวกตามพี่มา
ไม่ไม่
เออ ในที่ส
checkpoint แล้ว
ุ ด
เดี๋ยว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 ปล่อยปล่อยปล่อยยา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ตรงนี้ต้องไปเร็วๆเลยแบบนั้นต้องไป
เฮ้อ
โอ้โห
เร็วๆหนูเคยเล่นอยู่
นี่นี่กัน เฮ้ยเรือลอย
เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้
เฮ้อ
ไปพี่ต้องไปเร็ว
ย
หยุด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 
คน เดี๋ยวมันลอยขึ้นไป ว้าว
หยุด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 ไม่ต้องพายไม่ต้องพาย
เนี่ยจะพายเรือกลับหัวไม่ได้นะ
ทำเอง
ๆอารมณ์เหมือนไป
เออเชื่อเชื่อใจพี่
คุณลองมองด้านใต้ดิคุณลองมองด้านด้านใต้
นี่เลือดตกหัวหมดแล้ว
พวกคุณลองมองด้าน
โอ
เอ้ย
ใต้
้ยโอ้ย
เอ้ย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 มีช่องด้วยมีช่องด้วยตรงนี้
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย ช่างบ้าบอ
เลือดตกหัวหมดแล้ว
ผมมองด้านใต้ดีกว่าเหมือนมันแบบเลือดกับหัวกับหางอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะ
เราไปเราไป reset เรือก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไปอย่างนี้เลย
โอ้โห นี่คือการพายเรือเวอร์ชั่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เชื่อพี่ Believe me bro believe me
นะอ่ะ
เฮ้ยหยุดพายดิใครพายอ่ะตอนนี้มันไม่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ มันไม่ มันไม่ได้ไปเพราะมีคนพาย มันไปเพราะเรามันไม่ไปเพราะเราติดข้างใต้
รู้ด้านใต้ดิ
อ๋อ ถ้างั้นเราก็ต้องกระโดดก่อน
ว้า เออ ไป
วุด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
เอ้ย
ดมันติดต้นไม้
เออ เออ
โอเค
นี่เราอยู่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะเราแค่ปล่อยให้มันไหล
ไหนไม่ดีเลยอ่ะมาชนเนี่ย
เราแค่ต้องปล่อยให้มันไหลลงมา
เฮ้ย จะปล่อยอะไรทำไม
ไอ้ ชนเราพี่อะไร
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องห่วงไกด์เทพไกด์เทพ
เอ็ม วี พี นี่หว่านี่ เอ็ม วี พี
ไกด์
พวกเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนชื่อช่องให้เป็นคนนี้คนเดียวพอจบ
ไกด์เทพไกด์เทพ
เอ้ยไม่เป็นไรไกด์เราเทพกระตายนั่นน่ะตรงนั้นก็ checkpoint แล้ว
ตัวประกอบนี่หว่าพวกเรา
อีกยาวไกล อีกยาวไกลจะถึง checkpoint นะจ๊ะ
พวกเราคือตัวประกอบ
ใช่ตัวประกอบ
คอยดูคอยดู
นี่เหมือนเป็นพระเอกอะ
ตื้อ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 
พระเอกทำนานไปนะพระเอก
ตื้อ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  ตื้อตื้อ กินน้ำก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายโอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นมันมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดพายุหมุนทอร์นาโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ทันไม่ทันบอลเลย เมื่อเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อน
เกิดพายุหมุนทอร์นาโด ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าตลกสุดไปเลยนะก็เออบอกเลยว่าคลิปยาวมากเลยนะก็ต้องมาตัดต่อด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย